สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและตัวของท่านเองก็จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะฟังจบแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนิดนึงนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวท่านเองนะคะและนี่เป็นดวงรวมค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะมาเริ่มฟังกันเลยนะคะชาวราศีสิงห์เดือนมกราคมนะคะ 2565 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีท่านจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้ภาพรวมของชาวราศีสิงห์เดือนนี้นะคะ ขอให้ท่านมีสติ จะลงมือทำอะไรก็ตามคิดให้รอบด้านอย่าวู่วามระงับยับยั้งอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆอย่าใจใหญ่จะทำอะไรให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะและเดือนนี้ค่ะชีพจรรองเท้าจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเดือนนี้ท่านแทบจะไม่ได้อยู่กับที่เลยทีเดียวนะคะตลอนตลอนค่ะส่งตรงนู้นส่งตรงนี้นะคะการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเรื่องค่ะการเงินเข้ามาดีแต่เดือนนี้อุปสรรคยังอยู่กับท่านจงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่และอุปสรรคท่านจะสามารถแก้ไขได้นะคะ เอาละทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องของการงานกันอีกสักนิดนึงนะคะชาวราศีสิงห์ดวงงานของท่านต้นเดือนท่านจะโดดเด่นนะคะต้นเดือนนะ ท่านจะโดดเด่นหากท่านอยากทำอะไรให้รีบลงมือทำนะคะอย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปจนถึงช่วงกลางเดือนช่วง10กว่านี้จะเริ่มแผ่วแล้วนะคะช่วงต้นเดือนช่วงเปิดงานนี่แหละค่ะเป็นช่วงแห่งการกอบโกยอยากเปิดตัวอยากเสนอโปรเจกต์อยากระบายสินค้าช่วงต้นเดือนเหมาะมากๆทำให้เต็มที่เพราะช่วงนี้ราบรื่นมากกว่าช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะวางแผนดีๆและให้ทำเลยแต่หากเป็นเรื่องเงินเงินทองทองอย่าใจใหญ่นะคะอย่าใจใหญ่ค่อยๆเริ่มลงทุน ช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายนะคะใครที่ทำมาค้าขายให้ท่านเร่งระบายสินค้าได้เลยนะคะรีบกอบโกยนะคะช่วงระยะเวลานี้ แต่ตัวท่านเองก็อย่าโลภมากอย่าเพิ่มสต็อกสินค้านะคะเตือนแล้วนะระบายสินค้าเป็นล็อตๆไปไลฟ์สดควบคู่ไปยิ่งดี มีช่องทางการขายทำยังไงได้ให้ท่านขายเลยนะคะและให้ซื่อสัตย์กับงานซื่อสัตย์กับลูกค้าดูแล take care ลูกค้าดีๆแล้วท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนในช่วงต้นเดือนอย่าลืมนะคะและใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเดือนนี้เหนื่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปตรงนู้นไปตรงนี้เรื่อยๆและชาวราศีสิงห์เดือนนี้มักจะมีเหตุให้ต้องเดินทางหากไม่ได้เดินทางเรื่องเกี่ยวกับการทำงานก็จะต้องมีการเดินทางไปเจรจานู่นนี่นั่นหรือว่าจะมีเหตุให้ได้เดินทางนะคะ จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นส่วนท่านที่ทำงานประจำในช่วงนี้นะคะในที่ทำงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะแต่ว่าไม่ว่าการงานจะเปลี่ยนแปลง หรือว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะทำให้ท่านดีขึ้นกว่าเดิม ขอให้ท่านนั้นอย่าได้วิตกกังวลและอย่ากลัวกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงการงานของท่านจะมั่นคงขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือผลักดันผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้ทำอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆงานชิ้นใหม่ๆนะคะและช่วงเดือนนี้ค่ะอุปสรรคปัญหาที่ท่านประสบพบเจอนะคะท่านจะสามารถแก้ไขได้ค่ะชาวราศีสิงห์ถึงแม้ว่าบางปัญหาเหมือนจะยุ่งยากมากนะคะเพราะว่าแต่ละท่านทำงานแตกต่างกันนะปัญหาที่เผชิญนั้นเล็กใหญ่ ไม่เท่ากันนะคะแต่สุดท้ายแล้วท่านจะสามารถแก้ไขได้ในที่สุดค่ะช่วงนี้ชีวิตหนักนะคะเหมือนจะหนักในบางช่วงโดยเฉพาะช่วงวันที่10กว่าไปแล้ว12 13ไปแล้วท่านจะเริ่มมีอุปสรรคเข้ามาแต่ต้นเดือนมีอุปสรรคแต่ไม่มากทุกปัญหาท่านจะสามารถแก้ไขได้และตลอดทั้งเดือนนะคะท่านจะสามารถแก้ไขได้ขอให้ท่านมีสติอย่าใจร้อนวู่วามเหมือนเช่นที่เตือนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นโดยเฉพาะท่านที่ทำงาน เกี่ยวกับเอกสารบัญชีตัวเลขต่างๆนะคะขอให้ท่านรอบคอบโดยเฉพาะต้นเดือนนะคะพยายามมีสมาธิ ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ช่วงต้นเดือนนะ ตั้งใจทำงานให้เต็มที่ถึงงานจะช้าบ้างแต่จะเป็นผลดีสำหรับตัวท่านค่ะในเรื่องของการทำงานนะคะให้ละเอียดรอบคอบเพราะว่าท่านจะมีโอกาสทำงานผิดพลาดสูงมากๆในช่วงต้นเดือนถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบัญชีตัวเลขต่างๆนะคะ สรุปเรื่องของการงานใครที่ทำมาค้าขายทำงานอิสระนะคะช่วงต้นเดือนลุยให้เต็มที่ส่วนท่านที่ทำงานประจำช่วงต้นเดือนให้ท่านละเอียดรอบคอบให้มากที่สุดต้นเดือนนะคะจะไม่เหมือนกันนะแต่ไม่ ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะเดือนนี้เหนื่อยมาก แต่จะเป็นการเหนื่อยที่ดีขึ้นขอให้ท่านอย่าได้ท้อแท้ก็พอช่วงนี้นะคะจะมีคนจ้องเล่นงานท่านขออย่าได้สนใจอย่าปากไวใจร้อนให้มีสติในการทำงานเพราะว่าศัตรูเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปแช่งเขาไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่เพราะท่านเองนะคะเดือนนี้คนเดียวทำหลายอย่างค่ะคนเก่งย่อมเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่คนจะไม่ชอบหน้าอย่าไว้ใจใครนะคะในช่วงระยะเวลานี้แม้แต่คนที่ท่านคิดว่าท่านไว้ใจที่สุดเพื่อนสนิทที่สุดเป็นอันว่ารอบคอบอย่าไว้ใจใครอย่าไปเล่าอะไรให้ใครฟังอย่าโมโหให้มีสติในการพูดให้มีสติในการโพสต์ระมัดระวังให้ดีๆนะคะเรื่องของการ ใช้คำพูดและอารมณ์ทำดีได้ดีแบบนี้ดีกว่าพูดดีได้ดี ควบคุมสติตัวเองได้ก็จะดีหากท่านสติแตกควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้รับรองค่ะเรื่องยุ่งๆจะตามมาแน่นอนและยุ่งไม่สิ้นสุดด้วยนะคะเตือนแล้วนะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านมีดวงจะได้เงินแบบฟลุกๆนะคะเงินที่ท่านไม่คาดหวังหรือว่าเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ท่านมีดวงจะได้มานะคะในช่วงเดือน มกราคมนี้แต่มากหรือน้อยขึ้นอยู่ที่บุญและวาสนาพื้นฐานดวงของท่านเป็นหลักและเงินที่ท่านรอคอยหรือว่าเงินที่ท่านเลิกหวังไปแล้วด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าแต่ละท่านนั้นจะได้เงินจากตรงไหนบางท่านได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางท่านเจรจาขอความช่วยเหลือสำเร็จบางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำและใครที่ทำมาค้าขายหรือว่าทำงานอิสระฟรีแลนซ์ service งานบริการนะคะช่วงต้นเดือนเงินของท่านจะเข้ามาดีถึงได้บอกว่าช่วงต้นเดือนให้รีบกอบโกยนะคะช่วงนี้มีดวงจะได้ซื้อสิ่งของที่ถูกใจค่ะชาวราศีสิงห์และจะได้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับคนที่ท่านรักและเคารพนับถือนะคะแต่หากตัวท่านกำลังเครียดหรือวิตกกังวลเรื่องของการเงินอยู่มีแค่เงินเดือนประจำไม่มีงานพิเศษไม่มีเงินพิเศษอะไรเลยนะคะท่านจะไม่แย่อย่างแน่นอนค่ะเดือนนี้ชาวราศีสิงห์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านท่านจะมีทางออกทุกครั้งและทุกเรื่องคนดีผีคุ้มถึงเวลาจะลำบากมักจะมีเหตุให้ได้เงินถึงได้บอกว่าให้ทำดีคิดดีพูดดีแล้วสิ่งดีๆจะช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านกำลังแย่หรือท่านจะหาทางออกได้เสมอนั่นเองในทุกๆเรื่องเอาละค่ะมาที่โชคลาภของท่านกันบ้างนะคะช่วงนี้หากท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลขที่บ้านที่ท่านอยู่อาศัยจะให้โชคหรือไม่ก็รถในบ้านหรือรถที่ท่านใช้เป็นประจำจะให้โชคนะคะถ้าจะมีโชคมีลาภก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะแต่ขอเตือนนะคะอย่าเสี่ยงเยอะเพราะโชคบางท่านจะมาในลักษณะของคนช่วยเหลือหรือมีข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับการงานเข้ามานะคะเสี่ยงได้เอาพอได้ลุ้นหอมปากหอมคอก็พอค่ะเพราะว่าเงินเทวดาไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะ ปวดหลังไหล่ต้นคอไมเกรน โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปแล้วให้ท่านระมัดระวังให้มากๆ มาที่ความรักกันบ้างค่ะ คนโสดถ้ามีคนคุยท่านจะต้องซื่อสัตย์นะคะ เพราะช่วงนี้ถ้าคุยหลายคนท่านมีดวงจะเกิดความยุ่งยาก เขาจะจับได้เรื่องวุ่นๆจะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวช่วงเดือนนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ มีดวงได้เดินทางไปนั่นมานี่ร่วมกันค่ะ เรื่องเงินกันไม่เข้าใจกันก็มีบ้าง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะคะ ถือเป็นเรื่องปกติของท่านและคู่ครองของท่านค่ะ ชาวราศีสิงห์กับคู่ครองมักจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าที่ควรนะคะ แต่รักกันนะ รักกันไม่ใช่ว่าไม่รักกัน รักกันค่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าบางครั้งจะมองกันคนละมุม เข้าใจกันคนละอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็มาบรรจบกันได้ คือรักกัน แต่บางครั้งมันเหมือนกับว่า เรื่องไม่น่า เป็นเรื่องก็กลับกลายเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ช่วงนี้ให้ใจเย็นๆค่ะ ให้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ให้หาความสุขดีกว่านะ รักกันไว้ดีกว่านะคะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนมกราคมปี 2565 ช่วงอย่าลืมนะคะ อาชีพไหนและช่วงไหนเตือนให้ระมัดระวังก็ให้ระมัดระวังบ้างนะคะ เพราะว่าเกณฑ์ของท่านนั้นจะว่าไปแล้วนะคะ เงินเข้ามาดีแต่ว่าอุปสรรคนั้นสำหรับบางท่านก็ใหญ่หลวงจริงๆ ขอให้ท่านอดทนให้มากๆค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ให้ท่านมีโชคมีลาภ หากมีอุปสรรคเข้ามาก็ขอให้ท่านขจัดปัดเป่าได้ภายในพริบตาค่ะ อย่าได้คาราคาสั่ง ให้มีคนรักคนเมตตานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆรวยๆและปังๆตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ